สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ทองน้องคำสาวผู้ไทยและสาหรับมื้อนี้สาวคำกะมาหน้าคือเก้าน้องพี่น้องมาหน้าโคกคือเก้ามาดาหน้าน้องพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อและมื้อนี้กะมาหน้ากะบ่ได้ดูดน้ำน้องพี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้วม่อคืนนี้เนาะฝนตกแห้งแห้งคืนนี้ก็เลยได้น้ําคู่เฮเลยน้องพี่น้องดาหน้าก็ได้ตัวนี้กลับไป เบ่งบรรยากาศตามเฮาหน้าเลยนะฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้น้ําเต็มเฮอให้เฮาหน้าหมดแล้วได้น้ําแล้ววันนี้เนาะพี่น้องก็มีได้ดูเสื้อดอกมือนี้กะคือสิจนได้คู่เฮอนะพี่น้องเอ้ยส้าระดำเนาะวันนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องน้ำาหลมาหลาเนาะแต่ละเฮอกะน้ำาหลเนาะพี่น้อง อันหน้าสระวคำหกกักระไดไดําได้ทางพูดนเนาะพี่น้องตั้งแต่พูดนแล้วเนาะมือนั่นมากะไดหกเฮอเนาะดํามือนอะแต่พูดนแล้วก็ลงมาพีแล้วเนาะพี่น้องพี่เนาะพี่น้อง พีลวเนาะพี่น้องวัดพีเนาะอันนี้แม่นลักแดนเนาะลักแดนตัวนี้ข้างนี้แม่นหน้าเขาเนาะพี่น้องตัวนี้แม่นหน้าเขาข้างนี้แม่นาสาค้ำเนาะทางพูดแม่นตะการเนาะพี่น้องตะการสาค้ำเนาะทางพูดกาก็มีน้ำเลยเนาะพี่น้องสบายแล้วลกมือนี้ก็ได้มือนี้กะได้น้ำคู่เหอเนาะพี่น้องเฮอหน้ากระไรเพราะว่าฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี้เนาะกะไม่ได้ดูดน้ำเนาะพี่น้องแต่ละเฮอก็เฮอนี่กะ เต็มเห้อ,อพี่น้องน้ำกระไรฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้กะตั้งัวดำแล้วตัวนี้กะยังมืดคือมอยู่เลยพี่น้องเอ้ยจ่อสิตกอีน้องอแรงกระไรดำหน้าก็คือมีมืดไปเลยน,น้องพี่น้องพัวมืดเด้ม,นมดดดันมีที่แดดไปเลยกะมีฮ้อนแดดกะมีมืดไปเลย มือนีคกะอยู่ไหอยู่หน้าคือเก้านาะพี่น้องเห็ดหน้ากะมีแล้วจิ๊กเกอคือว่าน,นั่นละเนาะเพราะว่าเห็ดหลยมองหลายบอเด้เฮ็ดหน้านั้นอะไรก็มาโตหน้าโคกเนาะเพราะว่าเฮ็ดนํากันกับอันเขาพอสหนึ่งน้องพี่น้องพอสหนึ่งกะเป็นหน้าบ้าอันของสาข้ามน้องพี่น้องเพราะว่าอันสองครอบโคเนาะครอบโคพ่อสหนึ่งแน่แล้วก็ครอบโคสสาข้ามเนาะเห็ดนั้น,นเดียวก็เลยเฮ็ด ลายม่องลายบอดน้องพี่น้องยังแต่ว่าเพิ่นอ้อเฮินแล้วพอสนิงกะอ้อเฮินแล้วแต่ว่ายังเห็ดหน้าน้ำเดียวอยู่เนาะพี่น้องกะเพราะว่าสักข่ำกะยู่กับเม่เนาะหรือว่าเมะเท่าน่ะนาอพี่น้องคุณยายแต่กะน้องเอ๋น้องพี่น้องดูซ่ายกะยังน้อยอยู่น้องพี่น้องสนิงเพิ่นกะมาอยู่น้ำพระพอแม่เพิ่นกะอ้อเฮินเนาะ พ่าแม่สาคํำเพื่อนกะเสพไปได้11ปีแล้วเนาะพี่น้องก็เลยอยู่กับยายสาคํำกันเลยแล้วกนส่วนพ่อสาคํำกะสาคํำก็มกีที่เคยเห็นจกคือน้องพี่น้องเพราว่าเพื่อนป้าแม่ตั้งแต่สาคํำอย่างน้อยเนาะแม่วาเพื่อฟังก็เลยตะก้ากับอยู่กับเขาน้าบ้าเขาพ่อสาหนึ่งน้องพี่น้องแล้วก็เ,เพื่อนอาเมแล้วเพื่อนกะอ้อเฮิร์นพ่อสาหนึ่งก็ได้ ก็เลยมาเห็ดให้เห็ดห,หน้าน้ำเดียวเนาะพี่น้องก็เลยเห็ดลายมงหลายบ่อนแน่เี๋้วเลิกอะอันฝาติดตามครับส้มในเด้อเพราะว่าสขกรรมกะยังมีทันแล้วให้แล้วหน้าเนาะยังมีที่ไปทางเลิศเด้ะอยู่ตามทงอหายทงหน้าละพี่น้องเ้ยเน๋ยวเลิกอะ คนนี้ตอนนิงจะเยกเข้าเลยเือบ <c ười> ิมเยปล่อะไรมือนี่มันมันบ๊เดลยว่านี่มยนมือซื่อนั่น ไม่เม้ยพี่น้องเอ้ยดำหน้ามึงนี่ก็ักกะขึ้นเนาะพี่น้องดำตอนเช้านี่ก็ได้หน้าสามหือเนาะพี่น้องได้หน้าสามหื้อดิดำสามตรงสามข้นเนาะพี่น้องสี่ข้นกะล่างเนี้เฮินเก็บพักสแงะนำเนาะพี่น้องเอามือไว้เสื้อแกงรู้ไหมคนกินข้าวเด้อกินข้าวเทงน้ำเดือดเด้อกับสาเน่งแม่แม่สาเน่งแม่เนาะพี่น้องมาเด้อเด้อ ก,กินมื้อเทีนี้กะมีปิ้งป่าก็ตลำมะฮุ่งแกง็ดตาบเนะพี่น้องไปไกันป<ฮ>งป่าอิกแ้าไปแล้ว,ว,วเรื่อข้าวค่ะมันได้มาเด้อปิ้งป่าทูพี่น้องมัก,กินหัวป่าทูเนาะซินมันเฮิสัดสึง นั่นจะตกเพงเนาะพี่น้องเพง,ง,ง,งกับมุ่งหลังว้าพี่น้องได้หลังเพงไหมนะมือเนี่นยบายแหละลมพัดเย็นเจ้ๆอยู่เจ้าหอดเน้วใบโมนำอีสองเฮ้อนั่นเลยกะมันมาลูกกาเนาะแก้วกะพ่ออยู่กาตัน บรไจังสีเฮ็ดไมหมคามคับกาพี่อุ่นหน่อยเก็บมือหน,นึงซนนมานมาพี่น้องเออวิตาแนลสบแซบมะพี่น้องมือเกิด่้เปลี่ยนหัวเครืงเลยมือนี่ข้มาปะเเลย โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนีกก้อนต่อไปกัะฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก่ะบ๊ายบาย